สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปี สองพันยี่สิบหก การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ปีศาจนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวค่ะ ก็เป็นไพ่ใบใหญ่นะ ฉะนั้นปีนี้ก็เป็นปีที่แบบค่อนข้างแบบว่ามีโอกาสใหญ่ๆนะคะ หรือมีเรื่องของความทะเยอทะยานค่อนข้างมาก รวมถึงนะคะ เป็นตัวแทนของกิเลสแล้วก็ความโลภด้วยนะ ฉะนั้นไพ่ปีศาจนี้เป็นไพ่ที่นะคะ ให้คุณนะคะ กับเรื่องของบางเรื่อง แล้วก็เป็นไพ่ที่ให้โทษด้วย โดยเฉพาะเรื่องของกิเลสต่างๆนะคะ ถ้าไม่ควบคุมความโลภที่มากจนเกินไปอาจทำให้สูญเสียหรือถูกหลอกถูกเอาเปรียบถูกล็อบบี้แต่ถ้าไพ่ปีศาจเนี่ยนะคะ ให้คุณเนี่ยก็จะเป็นไพ่ที่มีโอกาสเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ เรื่องการร่วมหุ้นลงทุนนะ หรือธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับการบริการอาหารการกินเครื่องดื่ม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายตรงกับคนต่างชาติอ่ะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายช่วงค่ำช่วงกลางคืนน่ะ ทำงานเบื้องหลังนะ ของมึนเมา ธุรกิจไม่ได้เปิดเผย ธุรกิจเทาๆหน่อยนะ มันก็ให้คุณทางด้านนั้น แล้วก็เป็นอิทธิพลของไพ่เสน่ห์ด้วย ซึ่งหมายความว่าเป็นปีที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่อัศวินถ้วยคือไพ่เพื่อน จะมีคนเข้ามาติดต่อขอเป็นเพื่อนเยอะนะคะ หรือมีโอกาสที่ดีในเรื่องของธุรกิจด้านการบริการอาหารการกินเครื่องดื่มเสื้อผ้านะ ก็อาจจะเป็นโอกาสนะคะ ที่จะทำในเรื่องของการทำงานด้านนี้เข้ามาสำหรับคนที่เกิดนะคะ ปีวอกนะคะ แต่มันก็มีอิทธิพลของไพ่หอคอย ไพ่หอคอยที่เป็นไพ่เสียหาย เป็นไพ่การเปลี่ยนแปลง เป็นไพ่ความเดือดร้อน เป็นไพ่การทะเลาะวิวาท มันก็จะทำให้คนที่เกิดปีวอกต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ระมัดระวังปัญหากับคนข้างบ้าน คนข้างร้านนะคะ หรือว่าคนภายนอกด้วย คนแปลกหน้าที่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือไม่ค่อยรู้จักกันเนี่ย ก็อย่าไปไว้ใจนะ มันก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่อาจจะถูกหลอกถูกลวงนะคะ หรือถูกเอาเปรียบนะคะ หรือถูกล็อบบี้ หรือมีศัตรูเกิดขึ้นแหละนะคะ อิทธิพลของไพ่ห้าถ้วยนะ ก็เป็นปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือคนที่แบบอิจฉานะคะ หรือคนที่ไม่หวังดีเนี่ย มันก็ยังเข้ามาในช่วงปีนี้นะ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในช่วงนี้ต้องยืนอยู่บนความมีสติจริงๆ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ปีศาจมันก็เป็นไพ่วิบากกรรมนะ ไพ่เจ้ากรรมอะ ถ้ามันไม่มีไพ่หอคอยเนี่ยนะคะ แล้วมันเป็นไพ่ที่ดีหมด มันจะส่งผลด้านดี แต่ถ้ามันมีอิทธิพลของไพ่หอคอยเข้ามากระตุ้นเนี่ย มันจะทำให้นะคะ ไพ่ปีศาจเนี่ยมันจะไปดึงดูดคนที่ไม่ดีอะ เข้ามานะคะ หรือแม้แต่เจ้ากรรมเก่านะคะ ก็อาจจะเข้ามาส่งผลด้านลบกับคนที่เกิดปีวอกได้นะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้ต้องรอบคอบนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเราดูเนี่ยนะคะ มันมีไพ่เสียหายก็จริง แต่ไพ่งานปีนี้ยังเด่นอยู่ เพราะอิทธิพลของไพ่สามไม้ แล้วก็ไพ่หกไม้เนี่ยยังเข้ามาเคลื่อนไหว ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนี่ยังเกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดปีวอกด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของอ่าการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้นนะคะแต่ก็จะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือแม้แต่คนไหนอ่ะที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงกับหรือการยกย้ายกับเรื่องงานเข้ามานะคะปัญหากับเรื่องงานที่เข้ามาพอพ้นเมษายนไปแล้วนะเข้าสู่ในช่วงพฤษภาคมค่ะในเรื่องของดวงการงานเนี่ยมันจะส่งผลแล้วก็ราบรื่นมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีวอกด้วยแล้วธุรกิจการงานเนี่ยมันต้องมีการเดินทางมีการเคลื่อนไหวนะมีการติดต่อมีการสื่อสารหรือถ้าเป็นธุรกิจด้านออนไลน์เนี่ยนะคะหรือการทำธุรกิจให้ครอบคลุมอ่ะนะทั้งเดินทางด้วยเคลื่อนไหวไปตามจุดต่างๆติดต่องานนะคะหรือทำช่องทางออนไลน์ด้วยมันก็จะเกิดประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เกิดปีวอกแล้วก็ตำแหน่งของหัวหน้าก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆผู้ใหญ่จะให้คุณรวมถึงเรื่องลูกเรื่องบริวารลูกน้องกลุ่มลูกค้าก็เข้ามาสนับสนุนกับเรื่องงานอยู่แล้วตำแหน่งที่ต้องระวังในช่วงปีนี้คือตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติของเราหรือญาติของอีกฝ่ายนึงก็ต้องรอบคอบนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยอาจจะมีเรื่องของแบบการมีปากเสียงกันหรือการทะเลาะวิวาทนะคะก็มองว่าปีนี้ก็ยังปีนปีที่เราต้องแบบต้องระวังเรื่องของอารมณ์แหละแต่ไพ่งานสวยก็ยังเป็นปีที่ให้คุณกับเรื่องงานหรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆก็ยังทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะเกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดปีวอกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันโคจรจุดตำแหน่งไพ่ห้าถ้วยซึ่งหมายความว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในช่วงปีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นแต่ว่ามันจะเกิดโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในช่วงพฤษภาคมไงนะคะมันจะเกิดปัญหาในช่วงเมษาแต่พฤษภาคมเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะแล้วไพ่ห้าถ้วยก็หมายว่าอย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลใจนะคะอย่าไปขาดความเชื่อมั่นนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในสิ่งที่เราควบคุมได้เพราะตำแหน่งที่เขาแนะนำคือราชินีดาบก็หมายว่าผู้หญิงจะให้การช่วยเหลือหรือแม้แต่คนที่เกิดปีวอกเนี่ยต้องลงไปควบคุมดูแลนะหรือต้องเข้มแข็งอ่ะราชินีดาบต้องเข้มแข็งต้องแกร่งต้องเป็นผู้นำอ่ะถ้าเราตัดสินใจแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่มันดีก็ให้เราทำตามที่เราตั้งใจไว้แล้วก็ตั้งมาตรฐานของตัวเองเอาไว้แล้วก็เป็นมีความเป็นผู้นำมีความแข็งแกร่งแล้วเด็ดขาดไอ้ตรงส่วนนี้แหละจะทำให้นะคะประสบความสำเร็จนะคะกับเรื่องของการใช้ชีวิตเช่นเดียวกันค่ะแต่ถามว่าปีนี้มันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยใจแหละ มันก็จะเหนื่อยเรื่องเพื่อนเรื่องความรักนะเรื่องของคนไม่เข้าใจบ้างตรงส่วนนี้มันก็จะมีทั้งคนดีกับคนไม่ดีเข้ามานะคะฉะนั้นถือว่าปีนี้ก็นะคะให้ระวังคนที่ไม่ดีแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วก็คิดว่าเราจะเห็นได้ชัดว่าคนไหนที่จริงใจกับคนไหนที่ร้ายกับเราจริงๆนะแล้วคนที่เกิดปีวอกต้องแบบควบคุมเรื่องอารมณ์ด้านลบด้วยพวกไพ่ปีศาจเนี่ยมันเป็นไพ่อารมณ์ด้านลบความโลภนะคะแล้วก็ไพ่หอคอยไพ่ห้าถ้วยที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ดีแสนดีนะเป็นคนที่น่ารักดีแสนดีเป็นคนที่สมถะเป็นคนที่ใจบุญใจกุศลแต่ปีนี้มันจะเป็นปีอะไรที่แบบความรู้สึกด้านลบๆสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ สิ่งที่ไม่ดีลึกๆที่เราคอยกดมันเอาไว้อะมันจะระเบิดออกมานะจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ดีอย่างที่คนเขาเห็นน่ะนะตรงส่วนนี้ด้วยนะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องอารมณ์ด้านลบนะความโลภโมโทโสนะคะหรือว่าเรื่องของอารมณ์ต่างๆนะคะก็ต้องควบคุมมันให้อยู่นะต้องมีสตินะคะจะได้ทำให้ในเรื่องของนะคะบรรยากาศต่างๆนะหรือว่าในเรื่องของศัตรูคู่แข่งหรือว่าคู่แค้นเนี่ยมันมีไม่มากสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะฉะนั้นถือว่างานยังส่งผลดีนะคะแต่จะมีความอึดอัดบ้างตั้งแต่ต้นปีถึงเมษายนพอหลังเมษายนไปแล้วดวงการทำงานจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะความแกร่งนะหรือความเด็ดขาดเป็นสิ่งที่ต้องใช้ให้เยอะสำหรับคนที่เกิดปีวอกส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยคือรายได้มาจากงานนะถือว่ามันมีอิทธิพลของไพ่การเงินที่มีมีการแบบหมุนเงินหรือเกิดสภาพคล่องเกิดขึ้นในช่วงปีนี้ รายได้มาจากงานนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะเพียงแต่ปีนี้มันมีไพ่เสียหายไพ่ปีศาจเป็นไพ่กิเลสอยู่แล้วก็มีความคิดที่จะซื้อข้าวของส่วนตัวมากแล้วไพ่เสื้อผ้าไพ่เครื่องสำอางไพ่แบบการบำรุงตัวเองอ่ะพวกอาหารเสริมต่างๆอะไรเงี้ยมันเยอะ ก็เป็นปีที่มีความต้องการมากเป็นปีที่ซื้อเสื้อผ้าบ่อยเป็นปีที่ใช้จ่ายเยอะ นะคะแล้วก็อิทธิพลของไพ่หอคอยด้วยก็คือใช้จ่ายบานปลายแหละยิ่งอารมณ์ไม่ดียิ่งใช้มากใช้แบบไม่มีเหตุมีผลน่ะเพราะว่ามันสนองความต้องการของเราด้วยรวมถึงยังเป็นอิทธิพลของไพ่การถูกหลอกถูกโกงด้านการเงินด้วยนะคะฉะนั้นปีนี้นะการทำธุรกรรมด้านออนไลน์ค่ะต่างๆต้องระวังนะคะจะมีคนภายนอกเข้ามาหลอกลวงเรื่องทรัพย์เรื่องการเงินนะของคนที่เกิดปีวอกรวมถึงเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะก็อาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายนะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะถ้ามันไม่มีอิทธิพลของไพ่เสียหายเนี่ยมันก็จะเป็นปีที่เราหาเงินได้มากหาเงินได้เร็วแต่พอมีไพ่เสียหายปุ๊บมันก็เลยเป็นประเด็นที่เหมือนว่ารายได้มาปุ๊บมันออกไปหรือแม้แต่ในเรื่องของการใช้จ่ายที่ไม่ไม่ ไม่วางแผนให้ดีอะนะคะหรือการถูกเอาเปรียบตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ต้องไปวางแผนให้รอบคอบนิดนึงนะคะ ช่วงเดือนที่ต้องระวังก็คือช่วงเมษายนนะคะแล้วก็ช่วงเดือนมิถุนายนรวมถึงช่วงกรกฎาคมสิงหาคมของปีนี้ค่ะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะหรือเหตุที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเข้ามาทำให้เกิดปัญหาด้านการเงินค่ะส่วนเรื่องของความรักในช่วงปีนี้จริงๆมีอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามาแต่เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนายากนะคะบางคนที่พบรักทางด้านออนไลน์นะคะมีคนเข้ามาขอนะคะคบหานะคะหรือมีความสัมพันธ์ที่มีการเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีค่ะแต่ด้วยอิทธิพลของไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ความรักที่บางคนที่พบรักทางไกลด้วยนะมันเป็นความรักที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วก็เรื่องของการพัฒนากันมันค่อนข้างยากนะคะหรือแม้แต่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะจบลงด้วยการตัดสินใจเลิกกันก็ได้ฉะนั้นถือว่าคนโสดมีเสน่ห์นะแล้วก็มีคนเข้ามาแต่ว่าความรักนะคะอย่าเพิ่งเทใจแล้วก็ความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้ยังไม่ใช่ความรักระยะยาวค่ะควรจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนจะดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ต้องระวังปัญหาความไม่เข้าใจกัน โดยเฉพาะปัญหาการนอกใจนะ เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ เรื่องของความไม่เข้าใจกันในช่วงปีนี้จะเกิดขึ้นนะคะ ฉันต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้เยอะนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกันให้มากๆหน่อยนะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวัง อิทธิพลของไพ่หอคอยเนี่ยเป็นตัวแทนของความเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัดด้วย โดยเฉพาะบางคนมีการขับรถเนี่ยอย่าขับเร็ว แล้วบางคนเนี่ยนะคะ ขับรถเนี่ยนะคะ อยู่หน้าพวงมาลัยนะ อารมณ์เปลี่ยนเลย จากเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนอารมณ์ร้อน เนี่ยนะ ต้องระวังมากๆนะคะ เพราะว่าไพ่หอคอยมันเข้ามากระตุ้นไพ่ปีศาจ มันจะเหมือนคนแบบ ไบโพล่า มันจะแบบ มันควบคุมตัวเองไม่ได้นะ จริงๆปีศาจเป็นไพ่ที่แบบว่าควบคุมยากอยู่แล้ว พอเจอไพ่หอคอยมันควบคุมตัวเองไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์อะ พลุ่งพล่านมากๆ โดยเฉพาะเวลาขับรถนะคะ แล้วบางคนเนี่ยลงมาปุ๊บทะเลาะกันอย่างที่เราเห็นในคลิปแหละนะคะ ตบตีกันทะเลาะวิวาทกันนี่ต้องระวังนะ มันก็ทำให้เราแบบมีความเจ็บป่วยนะคะ หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ อันนี้ต้องดูแลด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหายใจค่ะ การทำงานของปอดนะคะ แล้วก็ช่วงอกเต้านมอ่ะ ช่องท้องกระเพาะอาหาร ถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะ แล้วก็ปัญหาเรื่องช่วงล่าง รวมถึงการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะคะ ปีนี้ก็ต้องระวังด้วย แล้วก็ปีศาจนี่เป็นแบบแพนิคด้วย เป็นไบโพล่าด้วย โรคซึมเศร้าด้วย ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ ลดความเครียดลงนะคะ ช่วงเดือนที่อยากจะให้ระวังก็คืออิทธิพลของไพ่นะคะ ที่เป็นไพ่ด้านลบเนี่ยเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเมษายน ฉะนั้นปัญหาเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ หรือสุขภาพต้องรอบคอบนะ แล้วรอบคอบยาวจนถึงช่วงสิงหาคมของปี หกเก้า นะคะ ต้องดูแลแล้วก็ระวังปัญหาด้านนี้ด้วยค่ะ ก็ในเดือนปีนี้ก็ไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะ รวมถึงนะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ เพราะหอคอยก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิบากกรรมเก่านะคะ หรือว่าเป็นแบบช่วงที่เป็นไพ่ที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าส่วนใหญ่คนเขาได้ในช่วงเบญจเพสน่ะ แต่ว่าปีนี้มันปรากฏขึ้น เราก็ต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์นิดนึง ก็ทำบุญโดยการนะคะ ปล่อยสัตว์ค่ะนะคะ แล้วก็นะคะทำบุญนะคะ โดยการนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ บริจาคผ้าห่อศพโลงศพค่ะ คนไหนที่สามารถบริจาคเลือดได้ให้บริจาคนะคะ แล้วก็นะคะทำบุญนะคะ บริจาคเสื้อผ้านะคะ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะคะ ร่วมนะคะทำบุญนะคะกับอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ในช่วงปีนี้นะะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จนะคะในช่วงปีนี้แล้วก็ทุกๆปีนะคะ รวมถึงนะคะช่วยติดตามกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วคนไหนที่อยากดูดวงส่วนตัวนะ ก็สามารถ กดลิงก์ใต้คลิปได้ คือคลิปนะจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปกดลิงก์เข้ามาสอบถามส่วนตัวได้นะ ก็จะมีการดูดวงที่ละเอียดมากขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความโชคดีมากๆ สวัสดีค่ะ